ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยครับ OverTopup ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และใครที่กำลังกังวลเรื่องความปลอดภัย เราการันตีจากผู้ติดตามเพจมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาอย่างยาวนานกว่า 5 ปีครับ พร้อมกับรีวิวของผู้ใช้บริการอีกมากมาย คลิกลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยครับ ยังไม่หมดยังมีโปรโมชั่นสำหรับ FC26 อีกด้วย part ที่แล้วเราจบภายใน 8 นาที ผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆครับ เนื่องจากเสียงมันก้อง มันทำให้ผมรู้สึกว่าจะเสียอรรถรสแต่ใน part นี้ครับ ผมได้ทำการแก้แล้ว ไม่รู้จะออกมาดีแค่ไหนนะ แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุด และตอนนี้ก็จะเป็นฤดูกาลจริงของ sevilla ด้วย ส่วนบทบาทของเรากับทีมตอนนี้เราเป็นได้แค่ตัวสำรอง แต่ก็มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นตัวจริงนะ และเกมลาลีกากับแอตเลติกคัพเราได้ลงสนามนาทีที่ 63 แทนจานาไซในตำแหน่งปีกขวา daniel alves เขาเคยเล่นปีกขวาป่าวะ และนี่คือ 3 ความต้องการของโค้ชที่ต้องการจากเราไอ้เหี้ยถ้าใส่เบอร์ 13 เล่นปีกนี่ผมนึกถึงปากีซงเลยนะ โอ้โห มาถึงกับพลาดเลย แล้วอุ้ยได้ไงแล้วเซฟครับสวย เคลียร์ก่อน โอเคพี่โอ้ยตรงเราก็แน่นเลย มาดิ มาดิ มาแล้วครับผมเอาโดเบิลก่อน แล้วไม่ถึง พี่ขยับหน่อย โอ้ยจ็อกอย่างนี้ไอ้เหี้ยยายกูมาจ็อกอย่างไวมึงอีก แล้วตัดสวยครับ แล้วโดนบีบ เคลียร์ยาวๆ ได้ไหมสวยครับ แล้วเอาโดเบิ้ล เบิ้ลแล้วไปแล้วแทงต่อสวย ข้างในมาหน่อย โอ้ย skill ไม่ติด จะเติมจะเติมจะเติมครับจะเติม โอ้โหกูกลับอีกแล้วเฮ้ ยังไม่ได้เติมเลย รักษาสกอร์รักษาสกอร์ ให้มันเคาะไป บีบขึ้นมาจานจะครบแล้วจานเป่าก่อนเลยก็ได้จานครับ สวย เฮ้ยเฮ้ย แล้วจบเกมครับ กูลงมาทำไมเนี่ย โอ้ดู area ของเราดิแม่งอยู่แต่ฝั่งขวาเลย และเป็นพื้นที่เกมรับด้วยกับตำแหน่งปีกขวา และถือว่าทีมเปิดหัวได้ดีเลยนะกับ 3 แต้มในเกมแรกของลาลิกาสเปน แต่กูผมพึงพอใจติดลบ 25 แล้วเราได้ skill point มา 2 อย่างนี้ stamina เรา 72 เอางั้นใส่ stamina ให้หมดได้ 74 สุดยอดอัลโดกำลังมาแรงสุดๆ หลังจากชัยชนะครั้งใหญ่ เขากำลังจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง และฉันก็ดีใจมากๆ ไอ้เฮียนี่ก็อวยมั่วซั่ว แล้วเรามาฝึกเกมรับกันครับ ดู เวทแววแล้ว นี่ไง เดี๋ยวหนีโอ้โห speed ไม่มี โอ้โหมึงมาไอ้เหี้ยคนเดียวกูก็ลำบากแล้วโอ้โหมาสาม ไม่มากูใส่เลย มาดิ อะไรอ่ะให้กูซ้อมอะไร โอ้โหแล้วเกมนี้ลงสนามนาทีที่ 75 ในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วมาถึงก็เสียเต็มมุมเลยครับตอนนี้สกอร์โดนนำด้วยโอ้โหลำบากเข้าไปใหญ่แล้วอุ้ย อุ้ย แทงขึ้นบนนี่ไงอุ้ยแล้วมีตัวเติมผมว่าคอร์สแน่ไม่คอร์ส ตรงกลางตรงกลาง สวยไอ้สัตว์ไปให้เขาง้างก็เรียบร้อยสิครับโอ้โห 0-2 แบบนิ่มๆเลยครับโอ้โหเกมรับแม่งไม่เคลียร์ก็เต็มข้อ เกมลุกกี่โมง ฝั่งนี้มาก็แค่นั้นแหละ ออกมาที่ออโด แทงมาโอ้โหน้ำหนัก ไอ้เฮ้ยเพ่แล้วโอ้โหมึงตัดได้มึงก็คืนเขา ได้นั่นแหละแล้วจบเกมครับผมเป็น 0-2 ของเกตาเฟ่ <laughs> กูต้องพูดคำไหนเนี่ยแต่กลายเป็นว่าเกมนี้ความพึงพอใจของโค้ชเราขึ้นมาถึง15ว่ะไม่ผ่านแค่ crossing เว้ยไอเกมที่กูคาดหวังอะแม่งไม่ใช่อย่างนี้ไง มาขอฝึกซ้อมดีๆหน่อย เพื่อจะได้ลงตัวจริง แล้วดูอัลโดโอ้โหคอสอย่างนี้นี่ ยิงธรรมดายังไม่เข้าเลยมาสวยๆครับอัลโดเข้าไปที่หัวดิ เอาทีเอาใหม่เอาใหม่เดซินเชสมาแล้วเราโค้งสวย ไม่แปลกทีมถึงแพ้ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของอัลโดกับการลงเป็น11ตัวจริงของ sevilla ในลาลิก้าสเปนด้วยนะก็ต้องทำให้เต็มที่ครับเพื่อที่จะยึดตัวจริงให้ได้จากโอกาสได้มายังไงวะไอ้เหี้ย ไอ้อยู่ดีๆแม่งก็ให้กูเป็นตัวจริงเกมเริ่มแบบรวดเร็วเลยครับ เกมนี้เรามาในฐานะทีมเยือน แต่ถึงจะเป็นทีมเยือนแต่ก็ต้องทำผลงานให้ดีครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่ไงแล้วโอ้โห ดีเกิน กูยังนึกชื่อทีมมันไม่ออกเลย จังหวะเขาทำโคตรโหดครับดูจังหวะเคาะมาเนี่ยผมวิ่งเข้ามาซ้อนข้างในแล้วนะแต่มาไม่ทันโอ้ย ขยันเข้ากลางตัวด้วยไอ้เหี้ยกองกลางไม่ห่วยทั้งนั้น สวยครับคือจังหวะนี้แทงต่อสวยจัด แล้วซันเชสอยู่ข้างใน ได้เข้าไหม โอ้โห เอากูมาค่ายแล้วโค้ชโอ้โห แล้วตัดได้โอเคแล้วคืนเขาใหม่อ่ะบุกกูมาต่อ ไม่รู้จะอู้สวย หายแล้วเราต้องบีบมาช่วยว่ะ นี่ไงโอ้โห สั่งมาซ้อนแล้วเนี่ยแล้ว โยกมาจะจิ้มโอ้โหแม่งแตะเข้าขวาก่อนไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆครับโดนนำแค่2ลูกเองถ้า 3-4 มาค่อยขอออก แทงนั่นแหละอย่างสวยเอามา1ลูกเอามา1ลูกก่อนตีเซฟเร็วซ้ำ แต่ก็เข้า อันนั้นแทงเข้ากลางครับว่าคืนอีกเอาไหมเฮ้ยซันเชสสวยป่ะ เฮ้ยโยกเข้าซ้ายแล้วมีตัวเติมแล้วซัดโอ้โห มึงรับซะไม่เกรงใจลูกยิงเลย แล้วจบครึ่งแรกครับที่สกอร์ 2-0 ดูเปอร์เซ็นต์ของบอลครึ่งแรก 63-37 แต่โอกาสยิงเราถึง 5 วากัส แล้วแทงสวยซันเชสได้พลิกมาแทงมาแทงมา โอ้โห เอาอย่างนี้ตีให้แตกลูกโอ้โห ตักได้แล้วสวยไปบอลสวนครับเอามา1ประตูก่อนสันเบรกเยอะแล้วพื้นที่ตรงกู โอ้ยมาแล้วตัดครับสวยจัดแล้วโอ้โหยังงาม โอ้ย เดี๋ยว เลี้ยงรอกูไปก่อน โอ้ย ยังสวย แล้ว โอ้โห แดกน้ำก่อน เมื่อคำสิว่าโอ้โหแล้วยกโคตรสวยเลยแล้วไม่ยิงด้วยนะใจกว้างอีกแล้วไปแล้วครับผมเอาโดถอดกูออกดีแล้วโค้ชเรตติ้งได้แค่ 6.5 กับการลงสนาม 80 นาทีแต่สุดท้ายเกมจบที่ 3-1 ตอนนี้มี 3 ทีมให้ความสนใจเราจากผลงานอย่างนั้นน่ะนะ ทีมแรกเป็นเลวันเต้เว้ยในลีกเดียวกันทีมที่ 2 มาโยกาก็ในลีกเดียวกันสุดท้ายเป็นอัตแลนตาจากซีเรียอาอิตาลีแต่เป้าหมายผมก็ยังคงเดิมครับคือบาร์เซโลนาและเกมกับเอลเช่เกมนี้เราก็ยังได้เป็นตัวจริงนะก็ถือว่ายังดีครับที่โค้ชยังให้โอกาส ฟากัส เล่นกับซันเชสครับแล้วโยกเข้าตรงกลางโอ้โหเล่นยากแล้วซันเชสไม่ทันมึงก็ยากเกินพี่มาแล้วผมมาแล้วจันทร์ไซเล่นกับใครอุ้ยแล้วแทงสวยจัดได้จบแน่แล้วง้างที่ขวา โอ้โหมึงยิงออกยังครับยังไม่คอสดักสวยแล้วคือโอ้โห เฮ้ยรีบไปไหนเฮ้ยแล้วนี่ไงเฮ้ยเคลียร์โอ้ย ผมเติมแล้ว สวยจัด แล้วขอเลียดตอนนี้โอ้โห เล่นในบ้านจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนเนี้ยพร้อมอย่างกับทีมเล่นนอกบ้านโอเค ไปแล้วผมเติมแล้วให้ต่อสวย ซันเยสพี่ไปอยู่ด้านหลังเขาตั้งแต่ตอนไหน แล้วสวยครับผมไปซ้อนจานาไซก่อน overlap แล้ว overlap แล้วสวยจัดๆแล้วผมโอ้โห ไม่ติดอีกกูวิ่งกลับเลย สวยไปแล้วครับใช้ speed แล้วลากหา ดีจริงๆแล้วมีสัญญาณอย่างนี้ไปอีกแล้วครับอัลโด พร้อมกับจานาไซคู่หูฝั่งขวาเกมนี้โดนถอดออกไวด้วยนะตั้งแต่นาทีที่ 67 แต่สุดท้ายก็ไม่มีสกอร์กันทั้งคู่แต่กลายเป็นว่าเราได้ความพึงพอใจเพิ่มมา 5 นะแล้วก็ skill point 2 รอบนี้ผมว่าผมจะใส่ stamina ให้ได้ 75 เหลือ 1 เรามาใส่ crossing ก็ได้เป็น 71 ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 เกมจ่าฝูงของลีกเป็นแอตเลติโกมาดริดส่วนบาร์เซโลนาเป้าหมายของเราอยู่อันดับ 4 แล้วมาดริดอยู่อันดับ 7 ว่ะไม่ต้องไปตกใจพวกมันครับดูของเราดีกว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่ sevilla อยู่อันดับที่ 14 4 เกมชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นอัลโดลงสนามครบ 90 นาทีขอให้โชคดีเราหวังพึ่งคุณอยู่แบ็คขวาครับ ไม่ใช่กองหน้า เล่นข้างในแล้วแทงสวยครับใครอ่ะ โอ้ยกูสำลักเลย ทีมเรามันซ้อมบ้างปะวะ แม่งเล่นคนละทิศคนละทางเลยอะ ดูมันวิ่งกันดิ ไม่แปลกอยู่โซนท้ายอะ นิวอเวสกูโอเคได้แล้ววางยาวๆครับโอ้โห เอ้าหมดครึ่งแรกแล้วอ่ะ ครึ่งหลังจะทำอะไรกันได้ไหมไม่ทันว่ะต้องให้เขาเล่นกันเอง สวยแล้ว หยอดเบาๆนี่ไงกองหน้าตัวเท่าลูกหมาอย่าให้กูเปิดโค้ชคิดอะไรอยู่ไปพี่เอาสักประตู ให้กูได้เฮหน่อย อุ้ยงามว่ะงามหยดย้อยครับแล้ว รอกูเนี้ยโอ้โห กูเสียบพวกเดียวกันได้ไหม โอ้โห ยังไงนั่นแหละซันเชสวิ่งแล้วซันเชสโอ้โห มาที่กูมาซันเชสมึงไปหม่งไหม สับ แล้วคอสนี่ไงประตูนิ่มๆเลยครับ แล้วเอ้ยเฮ้ย อ๋อเสียฟาว ก็ไม่ได้ทำอะไรนะจานแม่งเตะโง่ๆงั้น แล้วไปอีกแล้วครับออโด กูบอกแล้วข่าวมันอวยบอกกูจะเล่น90นาทีล่อกูนาทีที่67อีกแล้ว แต่สุดท้ายเกมนี้ก็จบที่0-0เอาจริงๆนะ บอกกูทีกูต้องทำตัวยังไง ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นเพียงแค่อุปสรรคเล็กน้อยคุณมีความสามารถและหัวใจที่แข็งแกร่งพอที่จะกลับมาได้อย่างน่าภูมิใจถึงกับนั่งร้องไห้แล้วอัลโดกูโดนถอดออกทุกเกมเลยและตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงวะเพื่อให้ทีมมันดีขึ้นซึ่งเกมกับบียาริวที่โดนนำอยู่ลูกหนึ่งเราลงแทนอัฟริเกตาในตำแหน่งเซนเตอร์ เวลาก็มีน้อยเสือกมาเล่นเซนเตอร์อีก <coughs> เอาเท่าที่ได้ โอ้โหเคลียร์อย่างยาวนะครับเดี๋ยวผมเติมขึ้นไปช่วย ยิงแคบเลยยิงแต่อุ้ยสวยข้างบนไม่ได้เล่น ซันเชสแทง เหมือนเดิมอุ้ยดันขึ้นมาไวอยู่นะ งั้นกูดันเลยแล้วกันแบ็คไม่ดันอ่ะ ซันเชสมา ไปโอ้โหไอ้เหี้ยตีนหนัก โทษทีครับลงสำรองแรงยังเหลือ แล้วเขาเก็บบอลได้แล้ว ยิงกูเถอะอย่างเงี้ยเอาปืนมายิงกูเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยช่องเรา ไอ้เหี้ยเอ้ย ขึ้นได้นะเฮ้ยสวยไปเลยครับ ความเร็วหน่อย สวย แต่ไงซันเชสไม่ได้อีก ต้องดึงช้า กูรู้จะทำตัวไงแล้วตอนนี้ดักสวยครับไป ไม่ได้อ่ะไม่ได้ก็ค่อยๆ เออดี ไอ้ชุดมันก็คนละสีนะ ตัวได้นะ จะดวลอ่ะอุ้ยใส่ก้อยโอ้ยผมคิดว่ามันจะจี้ สวย ไม่มีตัววิ่งผมระวังตัววิ่งให้นี่ไงแล้วกูเคลียร์นี่โอ้โห มันเล่นเซนเตอร์ดีกว่ามั้ง ถอนไหม ไม่ ดักสวยเอานาทีสุดท้ายแล้วลากไปเอามึงเพิ่งรู้จักการเลี้ยงบอล ดีมาก มึงแพ้ไปกี่เกมวะเนี่ย โอ้ยแล้วดูความพึงพอใจ ลดไปถึง 35 และอันดับตารางคะแนนอยู่อันดับที่ 13 6 เกม กูเล่นไป 6 เกม ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 มีแค่ 5 คะแนน ห่างโซนท้ายตารางแค่ 2 คะแนน โปรเจกต์นี้ผมคาดหวังอะไรได้วะทุกคน แต่ไม่ได้เดี๋ยวมันอาจจะดีขึ้นเว้ย ตอนนี้ทีมยังจูนกันไม่ติด ก็คอยดูพัฒนาการของทีมแล้วก็เอาโดไปแล้วกันเผื่ออนาคตมันจะดีขึ้นมากกว่านี้ แต่สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราขอเบรกกันตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าชอบขอคนละ1ไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา1 subscribe เพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ 100,000 sub ในปีนี้ กูจะบ้า ห่วย